สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันอังคารที่ 30 พฤษภานะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้วันพุธที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ของจะถึงมือลูกค้าประมาณวันพฤหัสศุกร์ไม่เกินนี้นะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้น ส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นไม้กระถาง 6 นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ ดินยังไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคะ สามารถอยู่ในนี้ได้อีกประมาณ 2-3 เดือนเลยนะคะ นี่รากเขายังไม่ทะลุ แม่ค้า up size ขึ้นไว้ให้หมดแล้วนะคะ ลูกค้าก็ยังไม่ต้องไปหากระถางเปลี่ยนเนาะ แต่ถ้าใครอยากได้รับเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอ เหมือนว่า F ไปทีละ3ต้น 2 ต้น เอาไปรวมเป็นฟอร์มกอ ก็ไปขยาย up size ได้ที่ใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ไปยัดฟอร์มกออะไรก็คืออยู่ในกระถาง 6 นิ้วอันนี้ได้อีก 2-3 เดือนเลยนะคะ เปลี่ยนดินไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะ สนใจต้นไหนนะคะ โทรได้เลย 0805194988 นะคะ ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้โทรได้แล้วก็แอดไลน์ได้ หรือใครจะสแกน QR code ตรงหน้าจอตรงนี้ก็ได้ เป็น QR code หน้าแชทไลน์แม่ค้าเองนะคะ สแกนปุ๊บก็จะเด้งมาที่หน้าแชทไลน์แม่ค้า ก็กดส่งสติกเกอร์ทักทายกันไว้ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้ากดเพิ่มเพื่อนกลับไปเนาะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรทักเอาไว้ได้นะคะ เผื่อรอบไหนมีไม้ถูกใจเราจะได้ ทักกันไวขึ้นง่ายขึ้นนะคะ ตามตัวกันได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ถ้าบังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่ค้าด้วยนะคะ ปุ่มตรงนี้ได้เลย ใครกดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากรบกวนด้วยนะคะ เผื่อวันหลังมีไม้สวยๆที่ถูกใจนะ ต้องมีสักคลิปที่ถูกใจลูกค้าบ้างแหละนะคะ เผื่อมีไม้ถูกใจต้นไหนสามารถทักหากันได้ หรือลูกค้าจะ สอบถามไม้ต้นไหนที่อยากได้นะคะ แม่ค้าอาจจะมีจำนวนแต่ยังไม่ได้เอาขึ้นมาแบ่งปันในคลิปไหนนะคะ อาจจะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ถ้ามีเดี๋ยวแม่ค้าจะได้ส่งรูปให้ดูนะคะ บางท่านก็เราซื้อหากันมานาน มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วนะคะ อยากซื้อกับแม่ค้าคนนี้แหละ สอบถามได้นะคะ ถ้ามีหรือไม่มียังไงเดี๋ยวแม่ค้าแจ้ง หรือว่าถ้าต้องการจริงๆยังไงเดี๋ยวแม่ค้าก็จะไปแสวงหามาให้นะคะ ว่าแพ็คอย่างดี VIP ทุกต้นจริงๆนะคะ ส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยที่สุด ไม้ทุกต้นแม่ค้าแพ็คด้วยความใส่ใจนะ ขายตรงปกทุกต้นนะคะ ขึ้นคลิปไว้ 4-5 ต้น ถ้าหมดแม่ค้าก็จะแจ้งหมด แต่ถ้ามีเป็นนอกคลิปแม่ค้าจะถ่ายรูปส่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขายไม้ตรงปกทุกต้นไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นไซส์ที่เห็นในคลิปเลยนะ กระถาง 6 นิ้วทั้งหมด นะคะ แล้วก็แพ็คให้อย่างดีใส่ใจในการแพ็คทุกขั้นตอน ส่งถึงมือลูกค้าให้ปลอดภัย อาจจะไม่ 100% ที่สุด แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้จะมีไม้อะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะแม่ค้าปรับกล้องก่อนนะ เริ่มต้นแรกเลยนะคะ อันนี้มีต้นเดียวนะ มีชื่อว่าหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูน เอาไปที่200บาทนะคะ กระถาง6นิ้วจ้ะ กัดสีมาแล้วแบบนี้นะ หลวงพ่อพูน องค์หญิงทอฝันนะคะ ด่างด่าง มีกระถางเดียวเช่นเดียวกัน กระถาง6นิ้ว 6นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้แม่ค้าไม่ต้องขานไซส์กระถางเนาะ มัน6นิ้วหมดเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันให้อยู่ที่200นะคะ 200บาท เอาไปมีต้นเดียว ตัวนี้มีชื่อว่าหัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกร ต้นนี้เขาจะมีองค์หญิงทอฝันแซมขึ้นมาด้วย ด่างแล้วด้วยนะ เฉพาะต้นที่1นะคะ แม่ค้าขออยู่ที่180บาทนะจ๊ะ หัวใจมังกรนะคะ ส่วนต้นที่2 3 4 เอาไปที่150บาท กระถาง6นิ้วทั้งหมดเลย หัวใจมังกรนะคะ กัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะ อันนี้กระถางที่2 อันนี้3นะคะ และ4จ้ะ ต้นที่180นะ 2 3 4 อยู่ที่150บาทจ้ะ หัวใจมังกรจ้า ถัดมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลย เห็นไหมเอ่ย ฟอร์มกำลังสวยเลย กัดสีมาแล้วด้วยนะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ขออยู่ที่ต้นละ170บาทนะ ไก่แก้วสวรรค์ต้นที่1 กระถาง6นิ้วนะคะ ดิน up size ให้แล้วดินก็คือยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะคะ ไม้จะอยู่ในนี้ได้อีก 2-3 เดือนเลย ยังไม่ต้องไป up size กระถางแต่อย่างใดนะคะ เขายังเจริญเติบโตได้ดีอยู่นะ อันนี้ต้นที่2จ้ะ ต้นที่3นะคะ สวยมาก ไก่แก้วสวรรค์ ชื่อก็เพราะ เพราะใช่ไก่ธรรมดานะ เป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะ อันนี้ต้นที่4 และต้นที่5จ้า170บาทนะคะ กระถาง6นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้มีมาให้5ต้นนะคะ หวังว่าจะเพียงพอต่อลูกค้านะ แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยพอนะคะ ลูกค้าอยากได้ใจตรงกันหลายๆท่านเลย บางท่านเห็นคลิปไวก็โทรไวเนาะ แต่บางท่านเห็นคลิปช้าอาจจะติดธุระอยู่ไม่ทันนะคะ ยังไงแม่ค้าขออภัยด้วย ถ้ารอบนี้ไม่ทัน ถ้ามีความประสงค์อยากได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะจัดหามาให้ใหม่ในรอบหน้านะ ต่อมานะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าแก้วกันดา แก้วกันดาเป็นบอนใบกลมนะคะ ออกด่างๆเปิดๆแบบนี้ กระถาง6นิ้วนะคะ ต้นที่1 แก้วกันดานะ ให้ไปที่180บาทนะคะ ต้นที่1 180 บาทต้นที่2แก้วกันดาค่ะมีติดด่างๆเปิดๆแบบนี้นะจ๊ะสวยงามและน่ารักมากมี2ต้นนะคะแก้วกันดา180 บาท ทางด้านนี้เป็นนางมณีวาสนา นางมณีวาสนานะคะด่างๆแบบนี้เลยนางมณีวาสนาเขาจะด่างประมาณนี้นะคะก็จะด่างที่ขอบใบริมใบนะคะด่างสวยๆเป็นเอกลักษณ์ของเขาแบบนี้เลยนางมณีวาสนานะขออยู่ที่ต้นละ มณีวาสนาขอที่220 บาทนะคะ220 บาทต้นที่1จ้า ต้นที่2ค่ะ ต้นที่3จ้ะ ต้นที่4และต้นที่5นะคะนางมณีวาสนาถ้าเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆเขาจะโตช้านะอันนี้ถือว่า โตแล้วมีอายุพอสมควรแล้วนะคะอันนี้คือฟอร์มพุ่งแล้วคือรอดแน่นอนโตแน่นอนนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน5ต้นจ้า220 บาท ต่อมาตัวนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์แผลงณเมืองนนท์แผลงนะคะแผลงก็คือพื้นใบเขาออกสีเขียวแต่เขามีความด่างขาวด่างชมพูนะคะแผลงแต่ว่าด่างสวยณเมืองนนท์นะคะต้นนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะขออยู่ที่350 บาทนะคะต้นที่1350 บาทต้นที่2ณเมืองนนท์แผลงจ้ะ ต่อมานะคะตัวนี้เป็นหมอชาญยุทธ หายากเป็นไม้ป้ายเป็นหมอเดียวที่ป้ายนะคะหมอชาญยุทธนะ หมอชาญยุทธให้ไปที่280 บาทนะคะต้นที่1อันนี้ต้นที่2นะคะป้ายแล้วทั้ง2ต้นกระถาง6นิ้วค่ะหมอชาญยุทธนะคะ280 บาท ส่วนทางด้านนี้เป็นชมพูทวีป ชมพูทวีปกระถาง6นิ้วฟอร์มสวยฟอร์มกำลังอั้นเลยแล้วก็ป้ายสวยมากนะคะ สีแดงสวยๆเข้มๆแบบนี้เลยกระถาง6นิ้วนะคะชมพูทวีปให้ไปที่160 บาทนะคะต้นที่1จ้า160 บาทต้นที่2ค่ะฟอร์มสวยๆใหญ่ๆป้ายเข้มๆ160 บาทต้นที่3นะคะชมพูทวีปจ้ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะเป็น นพเก้านะคะนพเก้าให้อยู่ที่ต้นละ180 บาทนะ ด่างๆมาแล้วแบบนี้เป็นหน้าแดงแล้วก็ด่างนะคะอันนี้ต้นที่1ทางด้านนี้ต้นที่2นี่อันนี้ต้นที่2 180 บาทจากนพเก้านะคะสวย ต้นแม่เขาจะมีเขียวขาวแดงเหลืองครบเลยเป็นตัวหน้าแดงแบบนี้แหละแต่เดี๋ยวอีกสักพักเขาจะมีเปิดหลอดด่างเหลืองขึ้นมาด้วยนะคะ แน่นอนนะจ๊ะสวยๆเลยนพเก้ามีแค่2ต้นเท่านั้นจ้ะส่วนต้นนี้นะคะคุณหญิงทองม้วนนะให้อยู่ที่170 บาทนะคะมีต้นเดียวจ้ะ คุณหญิงทองม้วน ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่า เทพโสธรนะคะ เป็นบอนกาบ น่าจะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ เทพโสธรบอนกาบตัวนี้สวยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ มีลายกระดูกชัดเจน ยิ่งโตขึ้นลายกระดูกเขาสวยมาก พื้นใบสีเขาจะอ่อนลงนิดนึงนะคะ สวยมากๆ เทพโสธรนะคะ ขออยู่ที่ต้นละ250 บาทนะคะ ต้นที่1 250 บาท ต้นที่2กระถาง6นิ้วนะจ๊ะ250 บาท ต้นที่3นะคะ เทพโสธรจ้า ต่อมาทางด้านนี้เป็นชายชลนะคะ ชายชลนะ ป้ายแดงๆนะคะ ฟอร์มอันๆแบบนี้เลย ป้ายแดงทุกใบ แดงเข้มๆ แดงฮับๆแบบนี้นะคะ ชายชลให้ไปที่ต้นละ220 บาท กระถาง6นิ้วต้นที่1ค่ะ220 บาทต้นที่2และต้นที่3นะคะ220 บาท สวยมากนะคะ เหมาะแก่การตั้งต้นแม่ ป้าย half ป้าย half นะคะเนี่ย half ทั้งหมด อันนี้เกิน half ก็ไปอีกแล้วนะ หลอดใหม่แดงทั้งหมดนะคะ หลอดใหม่กำลังมา มี3ต้นนะ220 บาทจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้ ตัวนี้เป็นวันนี้หายาก <laughs> นะคะ อันนี้มีชื่อว่าวันเสาร์ รอบที่แล้วให้วันศุกร์ไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์จะมีราคาแพงกว่าวันศุกร์หน่อยนะคะ เพราะว่าเขาหายาก ยังไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่ วันนี้มีมาแบ่งด้วยกัน3ต้น นะคะ เป็นวันประจำวันเกิดใครบ้างเอ่ย อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว วันเสาร์นะคะ ต้นนี้แม่ค้าขออยู่ที่250 บาทนะคะ250 บาท วันเสาร์นะคะ ต้นที่1จ้ะ ต้นที่2ต้นที่3นะคะ250 บาทจ้ะ ต่อมาตัวนี้มีชื่อว่า นกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชคก็มีมาให้3กระถาง นะ ฟอร์มกำลังสวยกำลังดีเลยนะคะ เป็นไม้ที่แตกพุ่มแตกกอเก่งนะคะ เอาเลี้ยงเขาไว้อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีหน่อเล็กๆน้อยๆแทงขึ้นมา เดี๋ยวพอถ้าเขาโตในระดับหนึ่งแล้วอีกสัก 2-3 เดือนถ้ารากทะลุกระถางแล้ว ก็นำเขาไป up size กระถางที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้นะคะ นกน้อยนำโชคนะ ให้ไปที่ต้นละ150 บาทนะคะ ต้นที่1จ้า ทางด้านนี้ต้นที่2นะคะ ไซส์เดียวกันเลยรุ่นเดียวกัน และต้นที่3นะคะ นกน้อยนำโชคจ้า ต่อมาทางด้านหลังตรงนี้มีชื่อว่านำโชคนะคะนำโชคเป็นบอนใบกลม แล้วก็ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะนำโชคขออยู่ที่ ขออยู่ที่180 บาทนะคะนำโชคกระถางที่1ต้นนี้กระถางที่2ป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะ180 บาทนะคะนำโชคจ้ะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นไม้เหลือง เป็นไม้เหลืองนะคะเป็นบอนกาบชื่อว่าจัตุรเทพ นะคะจัตุรเทพอันนี้ต้นที่1อันนี้กาบเขาหลุดไปบ้างนะคะต้นที่1ไม้เหลืองจะหายากนะคะหายากแล้วคือต้นโตขนาดนี้แล้วนะคะผ่านอะไรมาเยอะนะคะน่าจะเริ่มสร้างหัวแล้วต้นโตมาแล้วจัตุรเทพนะคะให้อยู่ที่ต้นละ200 บาทต้นที่1ค่ะ กระถาง6 นิ้ว ต้นที่2นะคะ200 บาท และต้นที่3ค่ะ200 บาทนะคะจัตุรเทพเป็นไม้เหลืองหายากนะคะเป็นไม้ของอาจารย์ปอราคายังค่อนข้างสูงอยู่แต่ว่าเอามาแบ่งปันให้ ในราคาน่ารักน่ารักนะจ๊ะ ต่อมา ตัวนี้เป็นไม้เหลืองอีกหนึ่งตัวหายากหายากเป็นเดือนนะคะตัวนี้เดือน มีชื่อว่าเดือนสิงหาคมนะคะเดือนสิงหาคมเป็นไม้เหลืองและเป็นเดือนที่หายากนะคะเป็นเดือนประจำเดือนเกิดใครบ้างเก็บได้เก็บนะคะ เดือนสิงหาคมกระถาง6 นิ้วนะคะแม่ค้าให้ไปที่ต้นละ450 บาท นะคะ450 บาทหายากจริงๆนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะอันนี้ต้นที่1จ้ะ และต้นที่2นะคะเดือนสิงหาคม450 บาทนะคะวันนี้มีวันเสาร์นะคะกับเดือนสิงหาคม ตรงกับวันเกิดและเดือนเกิดใครบ้างเอ่ยเอาคู่กันไปเลยนะวันเสาร์เดือนสิงหามีมาไม่บ่อยแล้วมันไม่ค่อยมีนะคะนะเก็บได้เก็บนะคะใครยังไม่มีตัวนี้เก็บได้เก็บเดือนสิงหาคมนะคะ ต่อมาทางด้านนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น สาวนครชัยศรีนะคะสาวนครชัยศรีเปิดด่างมาแล้วแบบนี้นะคะอันนี้ต้นไซส์กระถาง6 นิ้วนะคะขออยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาทสาวนครชัยศรีจ้ะ ด่างชมพูสวยๆมาแบบนี้นะคะมีต้นเดียวนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นฉัตรทินกรนะคะต้นใหญ่ ฟอร์มสวยมากนะคะด่างๆเปิดๆแบบนี้เลยฉัตรทินกรต้นนี้ขออยู่ที่350 บาทนะคะมีต้นเดียวจ้ะ ส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าโชคล่ำซำ โชคล่ำซำด่างชมพูมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะโชคล่ำซำต้นนี้ขออยู่ที่250 บาทนะคะมี1ต้น ถัดมาทางด้านนี้ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ ไม้อมตะของเรา ยิ่งเลี้ยงยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ดารานพรัตน์นะมีมาด้วยกันทั้งหมด5ต้นนะคะ ดูความด่างชอบต้นไหน อันนี้แพลนกล้องสูงๆให้ก่อนชี้พิกัดก่อนนะนี่1 2 3 4 5แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละต้น ดารานพรัตน์อันนี้ต้นที่1นะคะ ให้อยู่ที่480 บาทนะคะ กระถาง6นิ้วนะ กระถาง6นิ้วนะคะ480 บาทต้นที่1อันนี้ต้นที่2ค่ะ ด่างสวยด่างทุกใบนะคะอันนี้ต้นที่3ทางด้านนี้ต้นที่4จ้ะ และต้นที่5นะคะ480 บาทนะคะ CF 3กระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี ถ้าไม่ถึง3มีค่าส่งเหมา50 บาทนะคะแม่ค้าลืมบอกตอนต้นคลิปแม่ค้าขออภัยนะคะ CF 3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ แต่ถ้าไม่ถึง3ขอค่าส่งเหมา50 บาท ต้นเดียวก็ได้ต้นเดียวก็ส่งแต่ว่ามีค่าส่ง50 บาทนะจ๊ะ ต่อมาทางด้านนี้ค่ะ เทพเทวาป้ายโอ้ยตัวนี้ก็หายากนะคะ เทพเทวาป้ายคือป้ายสวยป้ายเยอะ นะคะ ป้ายแล้วฟอร์มดีนะคะ ฟอร์มดีอยู่ในกระถาง6นิ้ว ฟอร์มดีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่ง นะคะ ถ้ามันป้ายเยอะมันจะไม่ค่อยโตนะคะ แต่นี้ฟอร์มเขาพุ่ง พุ่งและสวยมากนะคะ เทพเทวาป้าย นะให้ไปที่ต้นละ250 บาทนะคะ เทพเทวาป้ายนะ ต้นที่1จ้า ต้นที่2ค่ะ ดูความป้ายนะจ๊ะ ต้นที่3ค่ะ ทางด้านนี้ต้นที่4ป้ายทุกใบจ้ะ แล้วแต่จะป้ายมากป้ายน้อยนะคะ ป้ายทุกใบ ต้นที่5ค่ะ นี่เทพเทวานะคะ ป้ายสวยมากจ้ะ250 บาท ต่อมาสุดท้ายของเราตัวนี้มีชื่อว่าบัวสวรรค์ นะคะ บัวสวรรค์เป็นไม้ป้ายนะคะทำยาก ตัวไหนที่มันมีราคาสูงส่วนมากจะเป็นไม้ด่างไม้ป้าย เพราะว่ามันยากมันไม่ได้ผ่ามาแล้วมันหน้าเดียวกับพวกไม้กัดสีนะคะ ไม้กัดสีคือผ่าออกมาโตขึ้นมาเขาก็หน้าเดียวกันเป๊ะ แต่พวกไม้ด่างไม้ป้ายมันแบบว่าผ่าสมมติผ่ามา100 ชิ้นเงี้ยมันได้ฟอร์มที่มันด่างมันป้ายแค่สัก10-20 ต้นเองนะคะ ราคามันก็เลยค่อนข้างที่จะสูงกว่าไม้กัดสีหน้าปกติทั่วไปเนาะ ตัวต้นนี้บัวสวรรค์ บัวสวรรค์ต้นที่1นะคะ บัวสวรรค์นี่ขออยู่ที่ต้นละ350 บาทนะคะ ต้นที่1หายากนะคะ ปกติถ้าผ่ามามันจะไปเป็นบัวหิมะหมดเลย ก็คือไม่ป้ายนะคะอันนี้เขาป้ายมาแล้วทุกใบ350 บาทต้นที่1 350 บาทต้นที่2หลอดใหม่มาแล้วนะ คะ350 บาทต้นที่2จ้า มีแค่2ต้นนะคะบัวสวรรค์ เรียบร้อยนะคะคลิปนี้จะเป็นไม้6นิ้วทั้งหมดเลยนะคะไม้ไซส์ใหญ่ๆ up size กระถางให้แล้วดินก็ยังใหม่อยู่ดินก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนกระถางก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนรับไปแล้วนะคะสามารถเลี้ยงดูต่อได้เลยอีก 2-3 เดือนนะคะดูว่ารอดูรากถ้าเขาทะลุกระถางแล้วจึงค่อยเปลี่ยน up size ใหญ่ขึ้นได้นะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้สนใจต้นไหน สามารถโทรได้เลย 0805194988 มีไลน์ทักไลน์นะคะไม่มีไลน์โทรได้เดี๋ยวแม่ค้าจดชื่อที่อยู่ได้นะคะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะไม่ถึง3มีค่าส่งเหมา50 บาทจ้า แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่31พฤษภาคมนะคะของจะถึงลูกค้าประมาณวันแม่ค้าจะส่งวันพุธเนาะของจะถึงลูกค้าประมาณพฤหัสศุกร์ไม่เกินนี้นะคะ วันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้คัดสวยๆมาให้นะคะหวังว่าจะถูกใจลูกค้าหลายๆท่านนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีค่ะสวัสดีจ้า